ส่องให้เห็นเงามืดที่พาดผ่านตัวบ้าน บรรยากาศเงียบสงัดผิดปกติ จนพวกเขารู้สึกขนลุกโดยไม่ทราบสาเหตุ เมื่อก้าวเท้าเข้าไปในบ้าน ความเย็นเยือกก็พัดผ่าน ราวกับมีคนเป่าลมหนาวใส่หน้า ประตูไม้เก่าหลังพวกเขาปิดเอง โดยไม่มีลมพัด นัดหัวเราะเบาๆ และบอกว่าเป็นเรื่องบังเอิญ แต่แพรกลับรู้สึกได้ถึงบางสิ่งที่มองไม่เห็น เสียงหัวเราะแหบแห้งดังมาจากชั้นบนอีกครั้ง ครั้งนี้ชัดเจนและใกล้กว่าที่พวกเขาคิด นัดยิ้มและบอกให้แพรเริ่มถ่ายทำทันที พวกเขาเดินขึ้นบันไดไปยังชั้นสอง ทางเดินยาวและมืดสนิท มีห้องหลายห้องอยู่ทั้งสองฝั่ง แต่ทุกห้องปิดสนิท ยกเว้นห้องหนึ่งที่เปิดแง้มอยู่ นัดผลักประตูเข้าไปในห้องนั้น ภายในห้องเต็มไปด้วยฝุ่นและกลิ่นเหม็นอับเหมือนของเน่าเสีย พื้นกลางห้องมีรอยเลือดแห้งกรังเป็นทางยาว แพรยกกล้องขึ้นถ่าย แต่กลับพบว่าภาพในกล้องนั้นพร่ามัวและ